นี่นะคะเราจะ เราจะพาเด็กๆออกไปเดินเล่น ไปชมวิวข้างนอกกันบ้าง
นั่นน่ะสิ
ไปเดินจักหน่อยไหม
อะไรนะ จะไปเดิน
เอาตัวนี้ไปก่อนเนี่ย
เดินได้เลยเดิน เอาไปเดินไหมคะงั้นก็เอาตัวนี้ไปเดินข้างนอกไหมอ่ะ
ไป พี่บอมรับหน่อย ไม่ไหว เอ้ย ตัวเลอะเทอะ
แต่ว่าเชือกโอ้ย
เฮ้ย ออกไปไหนอะ พี่พอ พี่พอ
ออกไปทางไหน
กระโดดออกมา
กระโดดออก โห ใส่ต้องปิดละ
กระโดดออกมาจากนี้
ปิดละ ปิดละอ๋อเดี๋ยวป้านีวิ่ง เดี๋ยวให้ป้านีวิ่ง
ไม่คือ ไม่คือให้ป้านีอ่ะวิ่งตามถ้าว่ามันออกอ่ะ
ต้องใช่
สรุปก็คือออกไม่ได้นะคะ ฝนตกแล้ว
กัดใหญ่กัด
อด อดไปเดินเล่น
หนูเป็นหมาหรือหนูเป็นหมู อ้าว หนูเป็นหมูหรือหนูเป็นหมา หนูเป็นลิง อันนี้ถ้าจะเดินเล่นนะ ก็ได้รอบบ้าน
เดินไม่ได้ฝนตก
ฝนตกเหรอ
ตกเดี๋ยวตูไม่สบาย
อ๋อเดี๋ยวตูไม่สบาย
ตูเพิ่งฉีดวัคซีนมา อะไรกันอะพี่โบอะไรติดหัว ฮะ อะไรอะเนี่ย มันก็รองเท้าไง นี่มันรองเท้าไงไม่รู้จักเลย ก็เนี่ย นี่มันคือรองเท้า ที่มันไม่เป็นรองเท้าแล้ว เออแล้วมันอร่อยเลยนะ มันเป็นเชือกเชือกอะ เนี่ย เบาๆหน่อย เล่นกันเบาๆหน่อย โอ้ย นี่มันนักมวยปั้มหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ตูไม่กลัวหรอกนะพี่ล่า พี่ล่าจะทำแบบนี้ตูก็ไม่กลัวหรอกตูทับเลย เฮ้ย ตูครับ ตูครับ ตูมาเร็ว ตูไปเลยขึ้นบ้าน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นบ้านไปนอนกันพี่โพไปเปล่า พี่โพจะไปเปล่าวันนี้ อะไร อะไร อาจจะขึ้นเหรอ จะขึ้น อันนี้ก็จะขึ้น มีหมาบ้าอีกแล้ว หมาบ้า หมาบ้า <laughs> ตีลังกาเลยเหรอลูก เออ ฮะ วันนี้พี่ล่ามาด้วยเนี่ย ตูไม่เคยมานอนกับพี่ล่าเลยนะ เออทุกที่จะเป็นพี่โพกับพี่ดิฟอะวันนี้พี่ล่ามาตูก็งงอะ อืม เอ๊ะเอ้าให้ตูเล่นเหรอ เออก็พี่ล่าก็แบ่งน้องไง แล้วพี่ล่าใจดีไหมล่ะ อืมตู จับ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 ได้แล้วจับได้แล้วจับจับได้แล้ว no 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 อ๋อ no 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 โอ้ยตูโอ้ ตู ตูมีเจ็บ ออกไปเลย อย่า ตู ตูไม่ได้ตูอันนี้ไม่ได้อันนี้ของมี นี่มันหมีเน่าห้ามยุ่ง จับเลยนะจับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว บู กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย รัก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  รักรัก รัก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  รัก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  โอ้ยตูอึดอัด มานี่ มานี่ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยนะจะนอนแล้วนอนดีกว่านอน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  นอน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  นอนนอนนอน
ปล่อยตัว
นอน นอนนอน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เนี่ยเอาอีกแล้ว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหรอก เดี๋ยวโดนจนได้อ่ะ เนี่ย พี่โพสอนไหมพี่โพสอนไหมตูไม่ได้เป็นคนเริ่มนะตูตูแค่ทำตามพี่โพเฉยๆ พี่โพนั่นแหละเป็นคนสอน จะมาว่าตูไม่ได้นะ ตูไม่ผิดหรอก นี่อยู่คนเดียวก็ได้ไม่ต้องมายุ่งเลยนะไม่ต้องมาเรียก ไม่ต้องมาเรียกอีกต่อไปจำไว้จำไว้เลย นี่จะไปอยู่คนเดียวแล้วจำไว้เลยนะไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องเรียกหาไม่ต้องเรียกให้มากอดแล้วด้วย
รอ
รอตั้งนานแล้วไม่ได้กิน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เออเนี่ยก็นั่งรู้เรื่องฟังรู้เรื่องอยู่อะ
โต้
เห็นไหมเห็นไหม รู้เรื่อง รู้เรื่องทุกคนอะก็พี่ดิฟก็นั่งรอเนี่ยไม่เอาอย่างนั้นดิ
ดิซี่
พี่ดิฟไม่เอาเอาดีๆอย่าอย่างนั้น พี่ลาเมื่อไหร่พี่ลาได้กินอ่ะ
พี่ลาได้ไปแล้ว
เอา โอ้ยทำไมว่าพี่ลายังไม่ได้กินอ่ะ นั่งรอนี่นั่งรอ นั่งรอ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  รอรอรอ นอนรอเลยตูนอนรอเลยดีกว่า เนี่ยเมื่อไหร่ได้กินอ่ะ งงเมื่อไหร่จะได้กินนะต้องนั่งไปถึงอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย ต้องนั่งไปถึงพรุ่งนี้เช้าเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้กินนาทีอ่ะ นี่รอจนเบื่อแล้วเนี่ย เอ้ย
รอก่อน
เนี่ยตู้เบื่อแล้วเนี่ย ตู้ไม่อยากกินละ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
แต่แต่พี่ล่าอยากกินอยู่นะพี่เดียวก็อยากกินอยู่นะ
อ่า
เก่งไม่ไม่อย่างนั้นลูกดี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  เอ้าตูตูไม่กินเหรอ
ข้าวโต ลุกขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
นั่ง
มือได้ไหม ขอมือได้ไหม ไม่ไม่
เอา
ไม่
ไม่ได้อ้าวนี่ไงนี่ไง
ขอมือได้ไหมขอมือได้ไหมลูก
<laughs> อย่ามาแย่งนะพี่ดิฟอย่ามาแย่งของตู
ข้าวโต นั่งลงนั่งลงก่อน ขอมือได้ไหมโตเอ้ยตัวอื่นออกไปก่อนชี้
ทำไมจะกินล่ะจะกินล่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม ทำไม